shenhe เป็นบุตรสาวของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งไม่นานมานี้แม่ของเธอก็ได้ป่วยหนักและอาการก็ทรุดลงเรื่อยๆ จนในที่สุดเธอนั้นได้จากโลกนี้ไป เหลือไว้เพียงความปรารถนา ซึ่งหวังว่าลูกของเธอนั้นจะอยู่อย่างมีความสุข แต่เนื่องจากความรักของผู้เป็นพ่อที่มีต่อภรรยา พ่อของ shenhe นั้นไม่สามารถที่จะตัดขาดความรักจากผู้เป็นภรรยาได้ จึงได้คิดหาหนทางให้แม่ของเธอนั้นได้กลับมาดังเดิม จนได้พบกับหนังสือโบราณเล่มหนึ่ง และเขาก็ได้ทำพิธีการสังเวยชีวิตของตนเองเพื่อแลกกับชีวิตผู้เป็นภรรยาที่รักณถ้ำแห่งหนึ่งพร้อมกับ shenhe ในขณะนั้นเทพได้ปรากฏตัวออกมา แต่กลับชี้ไปทาง shenhe เทพบอกว่า shenhe นั้นมีโชคชะตาที่จะต้องเดียวดายและพบกับการสูญเสีย แม้จะมีชีวิตอยู่ต่อจะทำร้ายผู้คนรอบข้าง ฉันเลยทิ้งลูกไว้ในถ้ำตามที่เทพบอก นั่นคือคำกล่าวของผู้เป็นพ่อ โดยไม่รู้เลยว่าเทพตนนั้นคือ monster ที่เกิดจากซากอสูร ฉันรู้ว่าฉันทำผิดต่อ shenhe ทำผิดต่อเธอด้วย ให้ฉันได้ไปขอโทษพวกเธอเองด้วยเถอะ และหลังจากนั้นด้วยความรู้สึกผิด พ่อของ shenhe นั้นจึงได้แขวนคอจบชีวิตของตนเองไป โดยไม่รู้เลยว่า shenhe ยังมีชีวิตอยู่ ในขณะนั้น shenhe ได้เผชิญหน้ากับ monster ที่เกิดจากเศษซากของเทพอสูรจนได้พบกับเจ้าวังวนเมคา ในขณะนั้นเจ้าวังวนเมคากลับแปลกใจที่ shenhe ได้เผชิญหน้ากับ monster หลายวันต่อเนื่อง และยังมีชีวิตอยู่ โดยส่วนใหญ่มนุษย์นั้นจะเปราะบางทั้งกายและใจ แต่ shenhe นั้นกลับแตกต่าง หลังจากที่เจ้าวังวนเมคาได้ทำลาย monster ไปจนหมด แต่ shenhe นั้นกลับยังไม่วางใจ ชี้กิจมาที่เจ้าวังวนเมคา หวาดระแวงจนกระทั่งตนเองหมดสติไป หลังจากนั้นเจ้าวังวนเมคาจึงได้รับ shenhe มาเลี้ยง แต่สัญชาตญาณในการเข่นฆ่าของเธอนั้นกลับไม่ได้ลดลงเลย มีแต่จะเพิ่มพูนขึ้น ดังคำทำนายที่ครั้งหนึ่งเจ้าดับจันทร์ตะวันฉาย ได้ทำนายไว้ว่าเธอมีโชคชะตาที่จะต้องเกิดมาโดดเดี่ยว และประสบกับการสูญเสีย ชี้พิฆาตรุมเร้าทำให้ครอบครัว และเพื่อนๆเจ็บป่วยได้ง่ายๆ นี่เป็นเรื่องอันตราย ฉะนั้นจึงต้องผูกด้ายสีแดงเพื่อผูกมัดวิญญาณควบคุมสัญชาตญาณไว้ แต่นั่นก็ส่งผลให้ shenhe นั้นมีนิสัยเย็นชา
存在自体が周りに危険をもたらす。お前は生来そういう運命なのだ。彼女の命と引き換えにこのまま死んでくれれば。
他人のため力を使いたいと思った時、人間社会にも溶け込むことができるだろう。
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนคืออันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับประวัติตัวละครนะครับ ไม่รู้ว่าทำข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดอะไรเงี้ยก็ฝากคนที่รู้เนี่ยคอมเมนต์บอกผมได้นะครับแล้วก็ติชมผมได้ เล่นตัวละครตัวนี้แล้วแบบชอบมาก story เรื่องราวเลยเข้าใจว่าทำไม shenhe ถึงเป็นคนที่ มีอารมณ์ที่แบบเย็นชาหรือบางทีเนี่ยก็แบบเกรี้ยวกราดนะครับ <laughs> คือจะเห็นได้ในช่วงท้ายๆของ quest นี้เนาะก็ shenhe เนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนตัวเองนะครับจากคนที่เย็นชาก็เริ่มเป็นห่วง เพื่อนมากขึ้นนะครับ อย่างเราเล่นเป็นนักผจญภัยเขาก็จะห่วงเรา คือตัว shenhe เนี่ยผมคิดว่าเขามีพัฒนาการทางด้านอารมณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีมิตินะ คือในช่วงแรกเราจะเห็นนะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างเย็นชานะครับ ในตอนท้ายๆ ของ quest เนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยเริ่มเป็นห่วงเป็นใยครับ เริ่มมีเพื่อนมากขึ้นหลังจากที่เขาแบบ ออกมาจากการดูแลของเจ้าวังวนเมคาผมชอบมากเลยในเรื่องก็เลยแบบเอ้ยลองทำซะหน่อยว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็จะมีใครดูหรือเปล่านะครับทุกคน ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรตกหล่นฝากทุกคนเสริมมาด้วย หรือว่าผมเรียบเรียงอะไรผิดเนี่ยก็ บอกคอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะว่าผมก็ เพิ่งหัดทำนะครับทุกคนก็เล่น quest อะไรไปแล้วก็ค่อยๆมาปะติดปะต่อกันนะครับทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ บ๊ายบาย